สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่ใจจะมาแนะนำขั้นตอนการสมัครเป็นผู้ให้บริการ หรือการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์กับบ้านใส่ใจว่ามีขั้นตอนการสมัครยังไงกันบ้าง ขั้นตอนแรกเข้า Google ค้นหาคำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท SAIJAI ดอท ไอ โอ เมื่อกดเข้ามาแล้วจะเจอกับหน้าแรกของเว็บไซต์ SAIJAI Homecare ให้สังเกตปุ่มสีเขียวด้านขวาบนสุด จะมีคำว่า สมัครสมาชิก ให้คลิกกดปุ่ม เมื่อกดสมัครสมาชิกเข้ามาแล้ว จะเจอกับหน้าต่าง สามารถเลือกลงทะเบียนได้ สาม ช่องทางคือ ลงทะเบียนด้วย Google ลงทะเบียนด้วย Facebook และลงทะเบียนด้วย ไอ ดี ไลน์ เริ่มต้นลงทะเบียน เริ่มสร้างบัญชีโดยการใส่อีเมล รหัสผ่าน โดยสามารถสร้างรหัสผ่านขึ้นมาใหม่ แนะนำให้เป็นรหัสผ่านที่สามารถจำได้ ชื่อ นามสกุล ชื่อนามสกุลจะต้องตรงกับบัตรประชาชน การเขียนอักขระถูกต้อง ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ปัจจุบันที่สามารถติดต่อได้ ประเทศที่คุณถือสัญชาติอยู่ หลังจากนั้น กดลงทะเบียน โดยบริการของบ้านใส่ใจจะมีตั้งแต่ดูแลเด็ก ติวเตอร์ ดูแลผู้สูงอายุ แม่บ้าน คนขับรถ เสริมสวย ช่างซ่อมบำรุง และดูแลสัตว์เลี้ยง หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะมีขั้นตอนการสมัครที่ให้ใส่ข้อมูลไปแต่ละขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนนี้ใส่ใจได้เลือกตัวอย่างของบริการคนขับรถมาให้ ซึ่งสามารถเลือกทักษะพิเศษที่ตรงกับท่านได้ โดยสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งรายการ ขั้นตอนต่อไปเขียนเกี่ยวกับตัวคุณ เช่น ประวัติการทำงาน นิสัยส่วนตัว เพื่อให้ลูกค้ารู้จักตัวคุณมากที่สุด โดยข้อความจะต้องไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ตัวอักษร สามารถเขียนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ขั้นตอนต่อไปเป็นอัตราค่าบริการที่สามารถระบุเองได้ โดยใส่ใจแนะนำให้กำหนดราคาที่เหมาะสมตรงตามความเป็นจริง โดยสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบ ทั้งแบบรายวันและรายชั่วโมง ขั้นตอนของการอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้งานอย่างละเอียด ในขั้นตอนนี้ให้ผู้สมัครอ่านข้อความให้เรียบร้อย หลังจากนั้นกดตกลง ตามเงื่อนไขและข้อตกลงการใช้บริการที่ระบุไว้ข้างต้น กดถัดไป เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้แคปหน้าจอการลงทะเบียนสำเร็จส่งให้แอดมินใน ไลน์ รอแอดมินเช็คระบบการลงทะเบียนเพื่ออนุมัติโปรไฟล์ประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน โดยทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับเอกสารที่ส่งและการสัมภาษณ์
มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะ